สวัสดีค่ะ AA คอมเมนต์นานาชาติ ชมพู่ พรพรรณ พาออร์แลนโดคว้าแชมป์ลีกวอลเลย์บอลลีกสหรัฐ พ่วง MVP ชมพู่ พรพรรณ เซตเตอร์ทีมชาติไทย สร้างประวัติศาสตร์เป็นสาวไทยคนแรกที่คว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกของสหรัฐอเมริกา พร้อมคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ MVP ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศึกโปรวอลเลย์บอลลีกของสหรัฐอเมริกาที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง ในรอบชิงชนะเลิศ เป็นการเจอกันของออร์แลนโด วาลคิรี ทีมอันดับที่สาม ของตารางในรอบปกติที่มีชมพู่ พรพรรณ เซตเตอร์ทีมชาติไทยเจอกับอินดี อิกไนท์ ทีมอันดับที่สี่ ที่พลิกเอาชนะแชมป์เก่าอย่างโอมาฮา ซูเปอร์โนวาในรอบตัดเชือก ปรากฏว่าเกมนี้ของทีมพรพรรณเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการประสานงานของพรพรรณกับบริทานี อเบอร์คอมบี ตัวตบชาวเปอร์โตริโกที่ทำไป สามสิบเอ็ด คะแนนสูงสุดในนัดนี้ จนเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ซึ่งในเกมนัดชิง ลูกยางสาวชาวไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ทำแอสซิสต์ไปถึง สามสิบเจ็ด ครั้ง รวมขุดลูกอีก สิบสอง ครั้ง ก่อนที่หลังจบเกมฝ่ายจัดการแข่งขันจะประกาศให้เธอคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า MVP อีกรางวัล การแข่งขันในครั้งนี้ทำให้ออร์แลนโด วาลคิรีคว้าแชมป์ได้เป็นครั้งแรก พร้อมเงินรางวัล หนึ่งล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามสิบสาม ล้านบาทไทย รวมถึงชมพู่ พรพรรณยังคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ MVP ของรอบไฟนอล รับเงินรางวัลอีก หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สามแสนสามหมื่น บาทไทยอีกด้วย เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนๆ หลังจากที่ชมพู่ พรพรรณคว้าแชมป์ได้กันเลยค่ะ ในความคิดเห็นที่หนึ่งบอกว่า คุ้มค่ากับการอดนอน แชมป์นี้คือแชมป์ที่มีความหมาย เพราะเป็นการตบหน้าสื่อและโค้ชเกาหลีที่เคยวิจารณ์ผู้ไว้ สะใจจริงๆ เกมนี้ต้องบอกว่าออร์แลนโดมาดีทุกคน ตอนชมพู่ได้รับรางวัลน้ำตาจะไหลตาม ความคิดเห็นที่สองบอกว่า ยินดีกับผู้และเพื่อนๆด้วยครับ และขอชื่นชมโค้ชเอมี่ที่ตัดสินใจเด็ดขาดที่เอาชมพู่กับอเบอร์คอมบี้มาแบบไม่สนใจใดๆ และยอมใจโค้ชที่ให้ผู้เล่นในแบบที่ตัวเองถนัดได้เต็มที่ ในความคิดเห็นที่สามบอกว่า นักกีฬาดาวรุ่งไทยเรา โดยเฉพาะมือเซตกัปตันชมพู่ พรพรรณ มือระดับโลก จะได้เล่นกับน้องใบเตย น้องยูฟ่า น้องโบ และน้องเปียโน
ทุกคนเตรียมพร้อมเล่นกับเธออยู่ และโค้ชอ๊อตคงจะทำอย่างนั้น ทดลองนักกีฬา ความคิดเห็นที่สี่คู่ควรกับรางวัลมากๆ ดูแล้วตื้นตันใจด้วยเลย ถ้าฝีมือไม่เก่งจริงๆ ไม่ได้เล่นกับอเมริกาหรอก แต่ชมพู่ผ่านตลอดสุดยอด ความคิดเห็นที่ห้าบอกว่าจำได้ว่าพ่อใหญ่บอกทำนองว่าให้ชมพู่เซตตามนักวอลเลย์บอลเกาหลี ทำนองว่าอย่าเซตตามใจตัวเอง ถ้าชมพู่ทำตามพ่อใหญ่ได้ ผมว่าชมพู่พัฒนาลงครับ แต่นี่เธอพัฒนาขึ้นปังมาก เพราะอะไรล่ะ ยินดีด้วยครับ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ